Multiplication น้องมีนาเลเวล1 Advanced นะคะ 2 2 8 ลด 2 เซต0ได้ ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป 3 8 6 ลด 5 เซต0ได้ ข้อต่อไป 4 9 9 6 เซต0ได้ ถูกค่ะ ข้อต่อไป 7 ลด 3 8 9 เซต0ได้ ถูกค่ะ ข้อต่อไป 4 6 3 6 เซต0ได้ ถูกค่ะ ข้อต่อไปนะคะ 1 3 9 4 เซต0ได้ 17 ถูกต้องค่ะ อีกข้อหนึ่งนะ 8 1 6 7 เซต0ได้เท่าไหร่ ขอข้อนี้ใหม่อีกหนึ่งรอบ เพิ่ม 8 เพิ่ม 1 เพิ่ม 6 หักเพื่อนใส่ 10 เพิ่ม 7 ไม่เจอเพื่อนกลับบ้านหาครอบครัว ครอบครัวของ 7 คือ 7 ข้างบน 1 เมตร ข้างล่าง 2 เมตร ปัดขึ้นพร้อมกันแล้วใส่ ตอบเท่าไหร่ ถูกต้องเก่งมากค่ะ